วันนี้มีศึกแย่งชิงไข่ทองคำระหว่างชาวนากับไก่สายลับ มาดูกันว่าใครจะได้ไข่ทองคำนี้ไว้ในครอบครอง ก่อนจะไปดู ฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
แกไม่รอดหรอก เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวก่อน ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไก่ไก่เป็นลมโอ้ย
จับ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 ไก่ หมูจับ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 ไก่จับไก่จับไก่จับไก่
ลาก่อนลาก่อนเพื่อนลาก่อน ตอนนี้ผมรับบทเป็นชาวนานะครับ
ตอนนี้ผมเป็นไก่นะครับคาบบุหรี่ด้วยโคตรเท่ทุกคนดูดิ
เอ้ยไม่ดีเลยไม่ดีห้ามทำตามนะครับเด็กๆอันนี้มันเป็นเกม
ใช่แล้วครับ แล้วนี่ออกยังไงโอเคโอเคโอเคทุกคนผมต้องออกไปผ่านรูนี้นะทุกคนแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันต้องมีใครมาดักผมรออยู่แน่เลยถ้างั้นผมจะอ้อมครับทุกคน
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีผมรอคุณอยู่ในบ้าน
จริงเหรอ
ผมรอคุณอยู่ในบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนว่าเขาจะพูดเรื่องจริง
ไม่มีผมบอกแล้ว
คนอยู่ในประตูบ้านเหรอ
<laughs> สวัสดี
ไปแล้ว
สวัสดีเจ้าไก่แกมาทำอะไรเฮ้ยอะไรโอ๊ย
เอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไก่ทหาร
บอกเร็วผมน่ะคือไก่ทหารนะ
ไม่ธรรมดา แกจะมาดวลปืนกับฉันเหรอ
แน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มาสิ
เอ้ยไกลเกินอ่ะยิงไม่โดนกีตาร์
แน่จริงก็มาสิอะแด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 
หนีไปไหน
อะแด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 ว้าวหลบได้
ทำไมไก่ทหารเก่งจัง
อยู่ไหน
ไก่ทหาร
<laughs> เรียบร้อยมึนดิมึนโอ๊ย
โอ้ไม่มึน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 โอ้ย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 โดนโดนโดน
โอ๊ย โอ๊ยจับจับโอเค นี่แน่ <laughs> จับแล้วเคลี้ยงโอ๊ย
โอ้ยนี่ไงโดนไปเลยเมาทั้งคู่ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยมันมีปืนเหมือนกัน จะหนีไปไหนไก่
ฉันไม่บอกหรอกค่ะ
หยุดก่อน
แน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มาสิ
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ไก่
ไม่อยู่หรอกอยู่ก็มาแล้วเจอแล้วเจอไข่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ไม่รู้เจอไข่แล้วทุกคนตอนนี้
ไปไหนแล้ววะเออเจออยู่ อุ้ย <laughs> เฮ้ย
ไข่ไปแล้ว
เฮ้ยไข่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่มันคือไข่ทองคำที่แม่ฉันทิ้งเอาไว้ให้
ฮ่าฮ่าเสียใจกับแม่นายด้วยนะ
ฉันจะเอาไปผ่อนรถอยู่เดี๋ยวนี้นี่แน่
ไอ้
นี่แน่เอาไข่ฉันกลับคืนมา
ไม่นะ นั่นคือไข่ของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยโอเคอุ้ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยมึนหัว
นี่ไงอาจจะหลบแบบดิจิตอล
อยู่ไหนเจ้าไก่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไข่คืนไม่ได้หรอ
ไปแล้ว ไม่ได้หรอกแน่จริงก็มาจับฉันสิ
ทำไงดี แน่จริงอยู่แล้วนี่แน่เฮ้ยทุกคนผมจะเอาไก่ผมเอาไข่วางไว้ อุ้ยผมโอเควางกับดักไว้ก่อน
โอ้อย่าทำไก่ตัวน้อยๆตัวนี้เลยนะ
ไปไหนล่ะจ้าไก่จ๋ามาหาพี่มาเร็วมา
ไอ้
เอาไข่คืนไม่งั้นแกโดนแน่
ไม่เอาอยากได้ไข่เหรอ
ใช่
ก็ตามมาสิอ่ะ
นี่แน่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพยายามจะจับ
มนุษย์คนโอ้
นี่แน่
ยมนุษย์คนนี้มนุษย์คนนี้ไปแล้วหยิบ
โอ๊ย โอ๊ย
ทำไมไก่ทหารเก่งจังเลย
ไข่หยิบไข่ไอ้
เออ
ว้าย หลบแบบดิจิตอล
เดี๋ยวก่อนนะ
หลบแบบดิจิตอล
ผมนึกอะไรออกละ ผมนึกอะไรออก ผมนึกอะไรออก โอ้ย โอ้ยจับไม่ได้เลยอ่ะ โอเค โอเค โอเค
ไปผมไปผม
ตายมันจะง่ายไป
ผมก็แค่ไก่แล้วนะ
นี่
ผมก็แค่ไก่
ยิงซ้ำ
ผมก็แค่ไก่อย่าทำอะไรผมเลยนะคะ
ไม่ต้องออกมา เฮ้ยอ่ะโทษทีนะฉันหลบได้ เกเอ้าเฮ้ยมันมีทางลับนี่หว่าโถเอ้ยจะขังไว้หน่อยเฮ้ยติดอ่ะเฮ้ยไก่หายไปแล้ว
จิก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 
เดี๋ยว
จิกจิกจิก
ไปดูดิ ไก่มันไปไหนวะ
จิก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 
โอเคฉันเห็นแกแล้วเฮ้ยโอ้ยโอเคหมดเวลาคุณไม่สามารถขโมยไข่ผมได้
แย่จริงๆเลยมนุษย์คนนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอ๊ะผมไม่บอกแล้วกันแล้วกันผมจะไม่บอกแล้วกันว่าผมจะทำอะไร
ไม่บอกละกัน คืออะไรไม่บอกละกัน
โอเค
เฮ้ยทุกคนเราแอบดูได้ไหมฮะ
ห้ามแอบดูดิ ฉันผู้มารักษาไข่ทองคำ
เฮ้ย
ใครที่คิดจะเอาไข่ทองคำของฉันไป มันจะรอดยากลอยนะงานนี้บอกเลย
รอดยากเหรอรอดยากเหรอรอดยากเหรอ
โอ้ยโดนคู่เลย
ฉันคิดว่ามันง่ายสักกว่านะแน่จริงก็จับไม่ได้แน่จริงก็ยิงให้โดนดีแน่จริงก็ยิงให้โดนดี
ไม่ได้
กระสุนยังไม่ได้รีโหลดด้วยแย่จังเลย
นี่แน่ โอเค ฉันจะกลับจับแกไปทำต้มยำไก่เลยนี่นะเพื่อน
ฉันไม่อยากเป็นต้มยำไก่
ลงไปในบ่อได้ไหม
ไม่ฉันไม่เป็นหรอก
ที่ได้จะเอามาทิ้งบ่อซะหน่อย ไปไหน
โอ้มา
โอ้ย
เฮ้ยทุกคนเราเจออะไรเรื่องแสงเรื่องแสง
ไข่ฉันเอาไข่ฉันมาเพื่อน
ไปไป
เอาไข่มา
ไปไป
หยุด
ลักหลบ
หยุด
หลบลักหลบ
หยุดเดี๋ยวตั้งใจ
จะถึงรังอยู่แล้วเชียว
แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
ไอ้
ติดกับดัก
ไม่
ติดกับดัก
ไม่ฉันไม่อยากไป แต่ทำอะไรกันเลย
ไก่ยังแก โอ้ยมึนหัวเดี๋ยวก่อนโอเคตั้งสติแล้วอยู่ไหน
ไปเก็บไก่
กระสุนกระสุนเฮ้ยอย่าเอาไข่ฉันมาเฮ้ย
เก็บไข่ โอ้จะถึงอยู่แล้วเชียวไม่จะไม่เอาไข่หรอกนะ
เฮ้ยเราเฝ้าไว้ เฝ้าไว้ถ้ามันมา ผมจะยิงมัน
มันคนนี้ใจร้ายเหลือเกินอ่ะ
แกคิดผิดแล้วที่จะเอาไข่จากฉัน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเอาไข่ไปแล้วอ่ะ
หวาง
โอเค
แล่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 
ฉันแอบดูแกอยู่ เจ้าไก่ แกทำให้ฉันดูแย่
อะไรแล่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 
แกทำให้ฉันดูแย่
แล่
มา
อาจจะมา
เฮ้ยเฮ้ย
ยา
โอเค
แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ
โอเคเดี๋ยว ผมอ่อนให้คุณแล้วกันเดี๋ยวผมไม่ไปดักตรงนั้นหรอก
โอ้โห
โอเค
จ้าพ่อใจบุญโอ้
ผมคนดีอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวทุกคน
ทุกคนเราต้องเอาไก่ให้ครบ3 อันเอ้ยไข่ให้ครบ3 อันนะทุกคน
กีตาร์มันหายไปไหนแล้วไก่กุ๊กกุ๊กอ่ะ ออกมาดูดิ เฮ้ย นั่นไง หนีไปไหนจ๊ะ
โอ้ผมขอโทษครับผมจะมาขโมยไก่ลุงอีกแล้ว
หนีไปไหนจ๊ะไม่ยอดยาหยีเฮ้ย
โอ้ผมไม่ใช่ไม่ยอดยาหยี
ดูดิเดินตามรอยได้เลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้
โอเคเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหน เจ้าไก่ทำไมแกไม่เข้าประตูไปล่ะแกเข้าประตูสิ
ก็อยากเข้าทางเนี้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ต้องเข้าตามประตูเข้าตามออกตามประตู ถ้าไม่งั้นฉันจะยิงแกแกเข้าประตูไปฉันปล่อยให้แกรอด ฉันปล่อยให้แกเข้าประตูไป
เอ้ยลบได้
โอ้ย โอ้ยอุตส่าห์วางไอ้นี่ไว้วางแผนเอาไว้อะ
กระโดดได้จ้ากระโดดทีนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
โอเคมันเหมือนเวลามันจะ reset ใหม่นะทุกคนเวลา farmer ก็ชาวนาแล้วก็ชนะตลอดเลยอะ
โอเคคราวนี้ผมจะตั้งรับอยู่ในบ้านละ
โอเค
ผมจะไม่ออกไปแล้วกัน
คุณพูดความจริงไหมเนี่ย
ผมพูดความจริงอยู่แล้วผมไม่ใช่คน
ถ้าพูดโกหกขอให้โดนอะไรดี
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนโกหกได้แต่อย่าบ่อย
ทำไม โอ้โห โหดเกิน
<laughs> โอเค ผมรอต้อนรับคุณเดี๋ยวผมชงกาแฟให้คุณละกันนะ
จริงเหรอ
รอคุณเข้ามาน่ะ
โอ้ โหขอบคุณมากเลยนะ
แล้วคุณเข้าทางไหนล่ะคุณบอกผมหน่อยสิ
ผมไม่บอกหรอกผมจะใบ้นะว่ามันอยู่ข้างบนอ่ะ
จ้าเอ๋ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน <laughs> โอ๊ย เอามึนเองไม่โดนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนตัวเอง
แถวๆพ่อมีไข่นะพี่ตัน
เอ้ยอย่าไปบอกเขาดิกีตาร์
เฮ้ยขอบคุณมากเลยกีตาร์ที่บอกพี่ตันนะ
มีสายลับอ่ะสายลับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยมันเงียบไปแล้วว่ะ เดี๋ยว
บอกเลยแกไม่รอดแน่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเงียบไปแล้วอ่ะทุกคน
แกไม่รอดแน่
อยู่ไหนอะกี
แกไม่รอดแน่
เราฟังเสียงเขา
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ฟังเสียง
เฮ้ยทุกคน
ฟังเสียง
ออกมาแล้ว
ไหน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 
อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีอะไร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 เลย
ไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริง
แกเห็นออกไปแล้วไปดูข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เปล่าเครื่องซักผ้า
จริงๆไม่มีอะไร
เอาข้างนอก
เฮ้ยไข่หายไปแล้ว กี
ไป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 
ไปดูข้างนอก
เฮ้ย
ตาย
โอ้ย
ไข่มาแล้วอันหนึ่ง
โอ้ยงานเข้าแล้วทุกคน
ป้าเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า
เดี๋ยวเราต้องคอยแอบเขา
หลอกควายสบายกี่จังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันมีเสียงผมได้ยินเสียงอยู่ผมได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่
มาอยู่ข้างล่าง
อ้าวล่ะเรามีสายสืบ
ใส่เสือ
ข้างล่างเหรอจ๊ะ
เขาขึ้นบนหลังคาแล้ว
เอ้ย
โอ้ย
แอบดูอ่ะเอ้ยแอบดู spoil อ่ะเดี๋ยวคนว่า
เขาเรียกสายสืบเว้ย
spoil อ่ะ
ตามผม
ไหน ดูทางไหนทางนู้นเปล่า
ไปทางซ้ายหรือทางขวา
ทางซ้ายทางขวาเอาไง ทางไหนดี
อ้าว
เฮ้ยไม่เห็นมีเลย
ไอ้ไก่มันกระโดดข้ามได้
ไปแล้ว
ไอ้ไก่มันกระโดดข้ามกับดัก
เอ้า
ไปอีกอันหนึ่งแล้วโอ้เหลือควายสบายดีจังเอา
ของพ่อได้
จี
กี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
เขาไปแล้ว
ขอบคุณมากนะกีตาร์ที่ช่วยถ่วงเวลาให้พี่ตันขอบคุณมากเลย
กีตาร์พวกใครกันแน่
เย่ได้2 อันแล้วครับทุกคน
ว่าตัน
พวกพี่ตาล ฟังแล้วมันขึ้น
แต่ตอนนี้เราได้แค่2 อันเองไม่เป็นไรอะนะ เฮ้ยว่าแต่เขาหายไปไหนแล้วยังหาไม่เจอเลย
อยู่แถวรถ
เอ้ยอย่าบอกดิ
เอ้ยโอ้ยเจอแล้วเอ้ยอย่าทำผมเลยครับพี่มนุษย์
นี่แน่นี่แน่โอ๊ย อุ้ยโดนเหมือนกันล่ะ
แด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 
ไปไหนไปไหน
แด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 
ถ้า
แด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 
ทำเขาไม่ได้
แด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 
อุ้ยยิง เฮ้ยใส่กระสุนแล้วสิ
ได้จริงก็ยิงก็ได้สิไปแล้วเจอกันนะจ๊ะ
ใส่กระสุน ใส่กระสุนอุ้ยกระสุนใส่ช้า ใส่กระสุนช้า
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายว้าว
หยุด
ว้าว
หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยหายไปแล้วโอ้ย
เราได้
ไอ้โอ้ยโอ้ย หมดเวลา
นี่คือจับนะทุกคนแล้วก็อันนี้คืออ๋อนี่คือยิง แล้วก็มีฉาบปูนนี่น่าจะซ่อมมั้ง ทุกคนโอเคเราต้องไปปกป้องไก่นะเอ้ยไม่ใช่เราต้องไปปกป้องไข่นะทุกคนนะซึ่งเราจะต้องดูทุกอันอันนี้อันที่หนึ่ง
โอเคเราค่อยๆย่องก่อน
อ๋อนี่เปิดประตูได้ไหม
สวัสดีครับ
อ๋อเปิดอย่างนี้โอเค
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้าไก่อยู่ไหน
ไม่บอก
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
บิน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 
เฮ้ย
ลาก่อน
เฮ้ยหลบได้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วลุกลุกอืด พลังตดของไก่นั่นเอง
มันจะตามคุณหลอกหลอนคุณไปสักที่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตดได้ด้วยเหรอพลังแห่งการตดเหรอ่
ไอ้จุ๊บเป็นไงระดับ นี ผมจุก
ไม่เอา
ผมจุกแน่จริงก็จับให้ได้จี
เฮ้ย
<laughs> เข้าได้เปล่าเราล่องเนี้ยฮัลโหล
โอ้เข้าไม่ได
ฮัลโหล้ตัวเองเขาอยู่ทางนี้ฮัลโหล
แย่จัง ไปเลยมันจะมาเข้าทางนี้
<laughs> เดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่ไหนเนาะหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอเค โอ้ยติดน้ำมันเดี๋ยวเขารู้ตัวเขารู้ตัวเขารู้ตัว
เฮ้ย เจอแล้ว อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเห็นเท้าเห็นเท้าเห็นเท้า
ใครอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสโล ไปดิ
ไอ้ไม่โดน แย่จริงๆเลยนะ
อุ้ยหาไข่ไม่เจออ่ะอุ้ยไข่หายไปไหนหมด โอเคเดี๋ยวรอก่อน
ฉันจะใบให้นะใครเฮ้ยหายไปไหนแล้ว
หาไข่ไม่เจอว่ะ
เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ข้างบน ที่ตามไปเมื่อกี้
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
เฮ้ยเจอ เดี๋ยวนะหยุดนะเจ้าไก่หยุดนะเจ้าไก่หยุดนะเจ้าไก่หยุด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโดนยิงไก่โดนยิง
หยุดหยุด
ไก่
หยุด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 นะหยุดนะหยุดนะเจ้าไก่เจ้าไก่เจ้าไก่
โดนยิง โอ้โห โอ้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 
แกไม่รอดหรอก เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวก่อน ว้าว โอ้ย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 ไก่ไก่เป็นลมโอ้ย
จับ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 ไก่เอ้ยผมจับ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 ไก่จับไก่จับไก่จับไก่
ลาก่อนลาก่อนเพื่อนลาก่อน โอ้ยโดนกับดักอีกโอ้ยจะหนีพ้นอยู่แล้วอ่ะทุกคนทุกคนเราจุกแบบนี้ ถ้าเขามาเราก็ เดี๋ยวนะเหมือนมีคนแอบมองเราอยู่นะ เอ๊ะทางนั้นมีใครหรือเปล่า
ปิดประตู
มีใครหรือเปล่า
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ได้ยินเหมือนเสียงการจิกได้ยินเหมือนเสียงการจิก
มันอยู่ข้างนอก
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้ยังไงเฮ้ยไปไหนแล้ว
จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋
เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว
ไม่ทันจะหรอกเพื่อน
มันเงียบจริงๆเลย
โอเคโอเคผมจะพยายามเปิดประตูให้ได้มากที่สุด
บล็อกเหรอ บล็อกนี่บล็อก
โอ้ยโดนจับได้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอเคอุ้ยอันนี้ไข่ยังเยอะไข่ยังเยอะแต่ฉันไม่บอกเจ้าอยู่ดีนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
โอเคเดี๋ยวแอบดูเอาแอบดูเอา
เอา
ไก่อย่างฉันล่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมรู้สเต็ปเขาแล้วนะเวลาเขามาที่นี่ผมก็จะ อย่างงี้ <laughs> ฉลาดจริงๆเลยโอ้ยไม่เคยเห็นมนุษย์เท่าคนไหนฉลาดเท่านี้เลยนะเนี่ย
เก่งมาก พ่อเก่งมาก
โอ้โห
แต่พ่อเก่ง
แล้วก็ตรงนี้น่าจะอีกอันนึง
พอเก่งดี
ไม่เอา
ตา
วางครับ
ดีกว่า
เก่งแบงค์อ่อน
โอเค เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
โอเค
โอเคทุกคนผมจะตรงนี้อีกอันนึงอ้าว <laughs> อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยได้ยินเสียงไก่หายใจอ่ะเสียงแบบแห่แห่แห่อย่างเงี้ยไม่รู้
ได้ยินได้ไงวะ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงไก่ของเราได้ไง
ไปไหนแล้ว ผมเดานะจากการที่ผมเป็นไก่มาประมาณ18 ปีแล้วก็ได้กลายร่างเป็นคนนั้น โอเคผมจะตอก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 โอเค
หรอก
ผมตอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน
มันหนีไปแล้วเนี่ย
โอ้ยไก่เป็นลมไก่เป็นลม เดี๋ยวก่อน
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวก่อน ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ยเร็ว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  ไอ้โดนไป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 ช้า
ไปนู่นไปนู่น
เดี๋ยวก่อน โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไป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  ใครเอ้ยเพื่อนจะขอโทษจะขอโทษจะขอโทษฉันไม่เอาแล้วใครนะฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันขอกลับบ้านดีกว่า
โอเค
เสียงฉันเพี้ยนไปหมดแล้วเพื่อน โอเคฉันกลับเข้าบ้านแล้วเพื่อน
โอเคโอเคโอเคแต่งั้นฉันจะไปตรวจตาที่บ้านเพราะในบ้านยังเหลือใครอยู่อีกเอ้ยน่าจะเอ้ยจะพูดไปเรื่อยแล้วอะ เสียงอะไรอะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ฉันได้ยินเสียงอยู่ในห้องนอนของฉัน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉันมันเดา
ไม่มี
ไอ้เฮ้ยเจอแล้ว
ไม่มีไป
ไอ้ไม่โดนแต่ฉันยอมได้
เร็ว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 ลูอยู่ไหนลูไปลูอยู่ไหน ไปไปไป
ไปนู่นเลยไปนู่น
ขอไข่ขอไข่ขอไข่ไปแล้ว
ไอ้ไม่
อาจารย์
แกออกจาก safe zone แกโดนฉันแน่
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฉันอยู่ทางนี้นะเพื่อน
ไอ้บักไอ้บัก
บักอะไรหรอ
เดี๋ยว
ไม่คุณต้อง
โอเคโอเคได้แล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลพี่ชาย
เอ้ย
อายิงว่าโอ้โอ้โอ้
พ่อเราวางไข่ก่อน
โอเคโอเคเอาไข่ไปวางไข่ไปวาง ไข่ไปวาง โอเคได้ไข่มาหนึ่งใบ
โห
โอ้
แต่รออยู่หน้าก้อนหิน
เอ้ยเอ้ย
พลังขี้ไก่พุ่งไปเลย
ไก่เหรอขี้ไก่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 
โอเคเราหนีเลยเราหนี อ๋อหมดเวลาบินขึ้นไม่ไหว โอเคตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนแผนละกีตาร์ เราจะต้องปิดตากีตาร์เพื่อไม่ให้กีตาร์บอกเขา
ใช่
จะมาใครล่ะ
โอเคล้อเล่นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนละแต่แผนของผมไม่บอกหรอกเพราะบอกไปเขาก็จะรู้เพราะเขาอยู่ข้าง
ๆก็ถูกต้อง
ๆโอเคทุกคนเราจะไปแบบนินจาไก่
เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย
วู้ฮู้ไม่โดนอ่ะนี่ลูกปืนหรือว่าลูกอมอะคะ
โอ้ยก็พูดเกิน
โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวายวายไม่โดนวายไม่โดนวายไม่โดน จุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้หนูไอ้หนู
จับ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 
โอเคได้มาหนึ่งใบแล้วได้มาหนึ่งใบรีบ
ก็ได้ไข่พ่อรีบเอาไปเก็บก่อน
หัวร้อน
โอเครีบเก็บรีบเก็บ
หัวร้อน หัวร้อนหัวร้อนเหลือเกินหัวร้อนเหลือเกิน
โอเค
ไอ้
พุ่งไป เอาเร็วลุกไอ้หนูลุกไอ้หนูลุกไอ้หนูลุกพ่อโอเคขอบใจนะที่มาส่งทางขอบใจเด้อพี่น้อง
ไก่ตัวนี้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 ไง
โอเค
ขอบคุณจ้าพี่เดิง
พี่น้อง
พี่เดิงคืออะไรพี่เดิง
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้ออะเด้อเดียงเด้ออะเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
เฮ้ย คนผมว่ารอบเนี้ย เราจะประมาทไม่ได้
เดี๋ยว
ว้าย
ไม่โดนนะจ๊ะตัวเอง ฮึบ อ้าวหลอกควายได้หนึ่งตัว ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้หลอกไก่ได้หนึ่งตัว
ฮึบฮึบไหนไหนไข่โอ้โดนยิงอีกลุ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 ก
นี่ไง มาเป็นชุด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 
ฮึบนี่แน่จุก
หยุดนะหยุดนะไก่
นี่แน่ อยู่นี่จ้าฉันอยู่นี่จ้าพี่ชาย ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
เอาไปแต่ตัวไปแต่ตัวไข่อยู่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ย ฮึบอ้าวเรียบร้อยยิงไม่โดนอย่างนี้ก็โดนสิครับ
นี่ไงก็จับสิครับก็จับก็จับก็จับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไข่ไข่ฮึบเรียบร้อยอ้ายไม่เอาแบบนี้
ไป
ขอก่อนขอได้ไหม ไปหนูพี่ไปหนูก่อน
ไอ้มึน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 อย่ามึนอย่ามึนลุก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 
ฮึบนี่แน่ไม่โดน ฮัลโหลสวัสดีครับผมไปก่อนนะครับพี่ชาย
ให้มาก
ได้ไข่สองใบ
แกทำให้ฉันหัวเสีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวโดนโดน
ไปไปไป
อ๋อขอบใจนะฉันกำลังอยากเข้าบ้านพอดีเลยนะเพื่อนที่ขี้เกียจเดินนะขอบใจมากเลยเอาโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำไมทำร้ายฉันโอ๊ยโดนยิงอีก
ไป
ฉันเป็นเพียงแค่ไก่ตัวน้อยๆปล่อยฉันไปเพื่อนเพื่อนปล่อยฉัน ฉันไปไม่ อย่าเอาเข้ากรงอย่านะ
เย้
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยไก่ทองคำเหนื่อยเลยว่ะเจอกันครับบ๊ายบายครับ
เจ็บนะครับ เจอกันนะบ๊ายบาย